งวะยะหะวายาโสวะอะยะหะสาวาดับลงแปดธาตุศูนย์ดับเดี๋ยวนี้ ปะวะปะวาปะวาโสติสัพพพุทธาสวาหายะนะมะปตาเสวายะหมุนธาตุดับธาตุดับลง ดับลงไปปัตตาปัตตาปริยะอัตตริยะสิอิอติยระปัทวาดับเดี๋ยวนี้ ดับลงคายออกปัตตาอัตตริยะอัตราวุตตริยาวาจะอันตาเสระตาวาสิวาวะวาวายะหัสสะสามภาวาสีวายะนะมะปตาโสติ
คายออกมาเคลื่อนออกมานะลูกนะ ปล่อยเจ้านะให้ปล่อยเจ้านะ
ดับลงลูกดับลงตะตะปะตะหมุนธาตุดับลงปะตะปะตะดับเดี๋ยวนี้ปะตะปะตะคายออกดับลงพุทธายะปะตะปะตะโสติดับ
มาลูก ออกมาแล้วเจ้าก็จะสบายแล้วลูก เจ้าออกมา ซะ
ดับเดี๋ยวนี้
มาเจ้าก็สบายแล้ว เอาไหนเจ้ารับปากแม่ว่าเจ้าจะออกไง
ดับลงไปลูก
จะเอาไม่บุญน่ะ ฮะ
ดับลง
ไหนเจ้าบอกเจ้าจะออกไง
ดับลงไป
จะให้ร่างถือศีลบวชให้อ่ะ อาจจะอยู่ในหุ่นไม่ใช่เหรอ
หนูไม่ชอบ
อ้าวเดี๋ยวต้องชอบสิ อยู่ในร่างไม่ได้หรอก
ดับลงไปดับปายะปายาสุวายาดังตาริวายาหัสเสวา
นะ ออกมาก่อนลูกออกมาก่อนลูกออกมาก่อน
สัพพราวาสิวายา
อ๋อ ออกมาก่อนลูกเดี๋ยวให้แม่เลี้ยงหนูเป็นในหุ่นทิพย์ไง เดี๋ยวแม่จะไปเอาหุ่นให้หนูน่ารักด้วยแล้วมาทำพิธี